สวัสดีครับทุกคน สถานการณ์ของรัฐบาลทหารพม่า หลังจากที่กลุ่มชาติพันธุ์เปิดปฏิบัติการ หนึ่งศูนย์สองเจ็ด ก็ดูจะไม่สู้ดีนัก เพราะเมื่อวันก่อนนะครับ กองทัพ Arakan ประกาศว่ายึดเมือง ปาเลสวา ในรัฐชินของเมียนมาเพิ่มได้อีกหนึ่งเมือง ทัพมินอ่องหลายจากเดิม ที่ดูไม่ค่อยสู้ดีนัก ปัจจุบันก็ยิ่งดูอ่อนเปลี้ยเพลียแรงลงไปในทุกที เพราะหลังจากที่กองทัพ Arakan โจมตีฐานทัพเรือของ ทหารพม่าในรัฐยะไข่ กองทัพ Arakan ในรัฐยะไข่เขาได้อ้างว่าเขาได้ควบคุมเมืองปาเลสวาในรัฐชิน ที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากรัฐยะไข่ โดยจุดที่เขายึดได้เนี่ยเป็นฐานทางยุทธศาสตร์และเป็นศูนย์บัญชาการของ รัฐบาลทหารเมียนมา ซึ่งฐานปฏิบัติการที่ กองทัพ Arakan สามารถยึดได้ในครั้งนี้คือ กองบัญชาการการปฏิบัติการทางทหารที่ สิบเก้า โดยการโจมตีฐานปฏิบัติการแห่งนี้ กองทัพของ Arakan ยังได้สามารถจับกุมผู้บัญชาการของค่ายแห่งนี้ได้ เป็นนายพลจัตวา ซึ่งนายพลจัตวาเนี่ยเป็นหัวหน้าศูนย์ ปฏิบัติการพิเศษ แหล่งข่าวของ Arakan เปิดเผยว่านายพลจัตวาเนี่ยถูกจับกุมเมื่อวันศุกร์ หนึ่งวันหลังจากที่เขาหลบหนีการโจมตีของทัพ Arakan จนถึงขณะนี้กองทัพ Arakan ยังไม่ได้ออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับการจับกุมเขา อย่างไรก็ตามนะครับ กองทัพ Arakan ยังได้เตือนประชาชน ให้เตรียมพร้อมสำหรับการตอบโต้ ของรัฐบาลทหารพม่า ซึ่งกองทัพ Arakan ยังได้โพสต์บน X นะครับ เพื่อส่งสารไปยังกองทัพพม่า ในส่วนอื่นๆว่า ขอให้ยกธงขาวตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าคุณไม่อยากตายหรือได้รับบาดเจ็บ หากคุณต้องการหลบหนีจากฐานทัพของรัฐบาลทหารพม่า ให้ขออนุญาตใช้เส้นทางหลบหนีก่อน และเขายังได้เตือนอีกว่า อย่าขออนุญาตหลบหนีในขณะที่ปืน ชี้ไปที่หัวของคุณ มิเช่นนั้นคุณจะถูกปฏิบัติเหมือนเชลยศึก นั่นหมายถึงว่า ทางกองทัพ Arakan เนี่ยส่งสารไปยัง กองทัพพม่าใน จุดหรือค่ายต่างๆ ทั่วประเทศว่า ถ้าคุณคิดจะยอมแพ้ ก็ ขอให้คุณ ยอมแพ้เสียตั้งแต่เนิ่นๆนายพลจัตวาชินท่านนี้นะฮะ เขาหลบหนีตั้งแต่วันพฤหัส ที่กลุ่ม Arakan เปิดการโจมตี แต่ก็ไม่สามารถหนีพ้นได้เพราะเนื่องจากทัพ Arakan เนี่ย ล้อมไว้หมดแล้วจนในที่สุดเขาเลยถูกจับกุมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ก่อนที่นายพลจัตวาชินคนนี้นะครับจะถูกจับกุมได้ในวันศุกร์ คิดดูแล้วกันนะฮะว่า ขวัญและกำลังใจของทางทหารพม่าเนี่ย น่าจะเหลือน้อยเต็มที ขนาดผู้บัญชาการ กองกำลังหรือหน่วยรบหรือหน่วยปฏิบัติการ ในค่ายทหาร ของรัฐบาลทหารพม่าเนี่ย ยังหลบหนีหลังจากกองทัพ Arakan เนี่ย โจมตีค่ายแห่งนี้ตั้งแต่วันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เรื่อยมานะฮะ จนในที่สุด ปัจจุบันเนี่ยกองทัพ Arakan ก็ได้อ้างว่าเขาสามารถควบคุมเมืองปาเลสวาในรัฐชินได้อย่างสมบูรณ์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จากการโจมตีและยึดฐานของรัฐบาลทั้งหมด ยี่สิบสี่ แห่งรวมถึง ฐานทางยุทธศาสตร์และกองบัญชาการทหารราบ นอกจากนี้นะครับกองทัพ Arakan ยังได้กล่าวว่าเขายังสังหารทหารรัฐบาล ไปถึง ยี่สิบ นายและยึดอาวุธรวมถึงเครื่องกระสุน ได้อีกเป็นจำนวนมาก เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าสื่อออนไลน์เนี่ยมีความสำคัญต่อสงคราม ในรูปแบบ ใหม่มากขึ้นเพราะเนื่องจากว่าบางพื้นที่อาจจะเป็นจุดห่างไกลหรือมันอันตรายมากที่จะ มีนักข่าวจากสำนักข่าวใดสำนักข่าวหนึ่งไปทำข่าวเนี่ย การที่เราจะได้รู้ เหตุการณ์ต่างๆในเมืองนั้นๆหรือในจุดนั้นๆเนี่ยค่อนข้างยาก แต่พอทุกคนมีมือถือทุกคนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ย เราจึงได้เห็นภาพข่าว รวมถึง การได้รับรู้ เหตุการณ์ นั้นๆอย่าง ได้ทันท่วงที หลังจากสารที่ทางกองทัพ Arakan โพสต์ลงผ่าน X มันทำให้เราเห็นว่า โมเมนตัม ของอำนาจ มันเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน ถ้าเป็นเมื่อสองปีก่อนก่อนที่มินอ่องหลายจะปฏิวัติก็ดีหรือหลังจากมินอ่องหลายปฏิวัติแรกๆเราคงคิดไม่ถึงว่าเราจะได้เห็นภาพ ของกองกำลังชาติพันธุ์ที่ มีศักยภาพสูง มีอำนาจมี power พอที่จะ ส่งสารถึงกองทัพรัฐบาลทหารเมียนมาได้นั่นก็เป็นเพราะว่า แท้จริงแล้ว กองทัพของ เมียนมาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่คิด จากภาพรวมนะครับของการโจมตี และก็ยึดฐานที่มั่นต่างๆ ของรัฐบาลทหารพม่าเนี่ย จากนักวิเคราะห์แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญทาง ภูมิศาสตร์ก็ได้ประเมินว่า หลังจากนี้นะฮะ ภาพรวมต่างๆของเมียนมาเนี่ย จะไม่เหมือนเดิม ภูมิศาสตร์ต่างๆในเมียนมาเนี่ยนะฮะ กำลังจะเปลี่ยน รูปร่างไปโดยสิ้นเชิง ซึ่ง ทั้งนักวิเคราะห์และก็ผู้เชี่ยวชาญทางภูมิศาสตร์ต่างๆเนี่ย ยังไม่สามารถสรุปได้เป็นที่แน่ชัดว่า รูปแบบมันจะออกมาเป็นยังไงเพราะว่าอย่าลืมนะครับ ถ้า มินอ่องหลาย หรือรัฐบาลทหารพม่าเนี่ย ที่เป็นชนกลุ่มใหญ่ ของประเทศพม่าเนี่ยประเทศพม่าเนี่ยมันมีหลายชนชาติเนาะ มีหลายเชื้อสาย มีหลายกลุ่ม แต่ที่เยอะที่สุดคือ เบอร์มา ก็คือพม่านี่แหละเป็นชาติหลักถ้าเกิดมินอ่องหลายหรือรัฐบาลทหารพม่าเนี่ย หมดสิ้นอำนาจ และไม่มีใครที่จะ เป็นผู้นำได้เนี่ยเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า บางรัฐเนี่ย เขามีกองกำลังเนี่ย ทับซ้อนกันหลายกลุ่มหลายก้อนมากเลยนะฮะ จนอาจนำไปสู่ การขัดแย้งกันเองของกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะว่าในจากภาพเลยนะฮะเพื่อนๆจะเห็นเลยว่า อย่างรัฐฉานเนี่ย มีกองทัพ ทั้งหมดสอง สี่ หก แปด สิบ สิบกองกำลังด้วยกันนะครับขนาดรัฐฉานรัฐเดียวนะฮะ รัฐกะยารัฐกะเหลี่ยงเนี่ยเขาก็มีกะเหลี่ยงกลุ่มต่างๆของเขาอีก ซึ่งผลประโยชน์แต่ละกลุ่มเนี่ย อนาคตก็ยังไม่แน่นะฮะว่าพวกเขาจะตกลงกันได้หรือเปล่า แต่วันนี้เนี่ยพวกเขาขอแค่จับมือ มันเหมือนกับประวัติศาสตร์จีน เหมือนกับพรรคก๊กมินตั๋งกับ คอมมิวนิสต์นะฮะในจีนน่ะ ตอนที่ร่วมมือกันต้านกันต่างชาติก็ร่วมกันดีพอต่างชาติไปปั๊บ จีนสองจีนก็ตีกันเองรัฐต่างๆในพม่า ก็ไม่ต่างกัน เมื่อบรรดาเหล่าขุนศึกต่างๆอยากจะเป็นผู้นำ แต่เพียงหนึ่งเดียวหรืออยากจะมีอำนาจสูงสุด อันนี้คือปัญหาที่อาจจะตามมาได้ และเราในฐานะประเทศเพื่อนบ้านที่มีพรมแดนติดกับประเทศพม่า สองพัน กว่ากิโลเมตร เราก็ได้แต่หวังว่า สถานการณ์ในพม่าเนี่ย หลังจากสิ้นสุด รัฐบาลทหารพม่า เราอยากจะเห็นพม่าเป็นหนึ่งเดียวกัน ภายใต้สหพันธรัฐต่างๆ เพื่อความสงบสุขและการค้าชายแดน ที่จะสร้างเม็ดเงินมหาศาลให้กับประเทศไทยขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ